สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเบิงชุด สียานมนะครับอยู่ที่ฟาร์มโชคดีของเสี่ยเล็กนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ฟาร์มก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเสาไห้นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ออกจากสระบุรีมาทางลพบุรีนะครับพี่น้องฮอดแยกห้วยบงเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับฟาร์มอยู่ขวามือนะครับ จากแยกห้วยบงมาประมาณ 3-4 โลนะครับ ใส่กำลังสียานมนะครับนี่ หนาๆย่นๆลึกๆนะครับ ถ่ายสวยๆนะพี่น้องถ่ายหางบักไงนะครับ ผู้ใดสนใจครีมสูตรเขางัวนะครับพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับขวดหนึ่งใช้ได้8โตฮอด10โตนะครับ อายุที่เหมาะสมกับ5 มื้อบ่เกิน45 มื้อนะครับ มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้อง ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื้อนนะครับ ขวดละ100 บาทนะครับขนาดขวด30 มิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักงัว300 กิโลนะครับผม ค่าส่ง50 บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50 บาทนะครับ อายุนะครับพี่น้องงัวน้อยคลอดได้อาทิตย์2 อาทิตย์ใส่ได้นะพี่น้องเทลาดหลังนะครับจากตะนอกจนฮอดโคนหางนะครับยาที่ซึมเข้าผิวหนัง เองนะครับพี่น้อง งัวท้องเดือนจนฮอด9 เดือนใส่ได้นะพี่น้องนอกจากว่าอีก อาทิตย์หนึ่งหรือ 4-5 มื้อสิคลอดก็เว้นไว้ก่อนนะครับใครเฮ็ดนะครับ มียาไล่แมลงนะครับพี่น้องแม็กเวลขวดละ100 ซีซีนะครับ200 บาทนะครับพี่น้องขวดหนึ่งนะครับเงินโอนนะครับส่งฟรีเก็บปลายทาง250 บาทนะครับ ไม้เก่างัว850 บาทนะครับพี่น้องสเตนเลสเกรด304นะครับรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ รวมส่งนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจฟางนะครับหญ้าแพงโกล่าแห้งอัดก้อนนะครับท่อนพันธุ์ หญ้าแพงโกล่ากิโลละ5 บาทนะพี่น้อง บ่าวม็อบสิขึ้นซื้อขึ้นเบอร์โทรให้นะครับสนใจก็โทรหาบ่าวม็อบได้นะครับ นี่นะครับ หนาๆลึกๆนะครับอันนี้ก็ประมาณ 5-6 เดือนได้นะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นที่เด็ดของคอกเลยนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ หูเสมอปากนะครับ หูเสมอปากดีนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวกำลังกินนมนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ที่เด็ดนะครับพี่น้องเนี่ย เมีย140ต้นๆนะครับ เป็นงัวไทยกลาง ไทยกลางไทยใหญ่ไทยใหญ่แหละนะครับพี่น้อง จ่ายลูกได้งามอีดีนะครับพี่น้อง สีแม่นี่ แดงเบิดเลยนะครับลูกก็แดงเข้ม ย่นนะครับพี่น้อง นะครับ หนาตึ๊บนะครับ ผมให้เบิ้งนะครับ หนาลึกนะครับ ย่นๆนะครับ กระดูกแข้งขาดีนะพี่น้องเบิ้งข้อเล็บเบิ้งขาดีๆนะครับ นี่ก็เป็นคอกยานมแล้วก็ พร้อมผสมนะครับพี่น้องตัวผู้มาไว้ผสมนะครับ นี่อีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ก็แดงเข้ม 100% เลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนนะครับพี่น้องประมาณ4 เดือน หนานะครับตัวนี้ก็หนาลึก นะนี่นะพี่น้อง ตัวนี้สีก็ถือว่าเป็นสีแดงนะพี่น้องแต่บ่เข้มเท่าตัวทั้งหลัง แต่ถือว่าแดงนะครับ แดงโบ๊ทนะครับเนี่ย กระดูกแข้งขาดีนะพี่น้อง สูงยาวนะครับกระดูกแข้งขาดี นี่ก็ถือว่าเด็ดนะครับพี่น้อง นี่นะครับให้เบิ่งถ่ายทั้งสองตัว ถ่ายดีนะพี่น้องถ่ายดีถ่ายสวย ลูกผสมนะครับพี่น้อง ถือว่า งามนะครับเป็นลูกผสมที่คุณภาพ เบิ่งตัวนี้นะพี่น้องลุกก่อนลุกก่อน ตัวนี้หัวจะเห็ดเขานะพี่น้องเดี๋ยว อ่ะนี่นะพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดนะครับ งัวน้อยนะประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่านะครับ ตัวแม่นะพี่น้องสีแดงเข้มเลยตัวนี้บ่มีด่างเลยนะครับ รุ่นยานมนะพี่น้องรุ่นกำลังสียานมนะครับ มีหลายนะพี่น้องน่าจะสัก 30-40 พุ่นบ่นะครับงัวน้อย นี่ โอ้สะอ่อนตัวนี้นะพี่น้องที่เด็ดเลยนะครับ นี่เบิกนะครับพี่น้อง มืดแดนะพี่น้องขออภัยนะครับ บ่าวม็อบหามุมดีๆก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่มีเขานะพี่น้อง ผมเห็นอีกแล้วนะครับนี่ที่เด็ด นี่ก็ น่าจะประมาณเดือนกว่านะพี่น้อง ไป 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 ตัวนอนอยู่หันนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคอกข้างหลังนะครับ อันนี้พอคุ้มฝูงนะพี่น้องเอามาทับ นี่นะพี่น้องนอนอยู่นี่เดี๋ยว เป็นตัวเก่านะครับคนละตัวนะพี่น้อง เป็นอีกแล้วนะครับที่เด็ด นี่นะครับพี่น้อง นอนอยู่นี่นะครับ ไอ้ ตัวนี้ก็หนาลึกนะพี่น้อง หนาลึกดีนะครับ นี่นะพี่น้องทรงหนาบามันนะครับหูนะครับ หน้าตาหูนี่ หู แนบแก้มจังซี่นะพี่น้องทรงบามันเลยนะครับ ไอ้ นี่ก็ถือว่าเด็ดนะครับพี่น้อง มีหลายคอกนะครับ อันนี้เป็นคอกที่ว่าให้งัวน้อยเขามากินนะครับ นี่เนี่ย ลุกหน่อยแล้วเบิ่งตัวนี้นะพี่น้อง ถือว่าที่เด็ดนะพี่น้องเนี่ย หนาลึกนะครับตัวเนี้ย ถือว่างามนะครับ สีนี่ให้เต็ม 100% เลยนะพี่น้อง 200% ไปเลยนะครับ หนาลึกนะครับ นี่นะพี่น้อง สิรอดมากินอาหารกินหญ้าอยู่นี่นะครับ ข้อดีของการแยกซี่คือ นี่เป็นคอกแยกนะครับพี่น้องเวลาให้อาหารนะครับ ขั้นไปกินน้ำงัวใหญ่กับบ่ได้กินน้ำงัวใหญ่นะพี่น้องงัวใหญ่ต่ำนะครับ สอง เวลามันบ่ได้กินอาหารกินหญ้าเสริมนะครับ ก็สิไปกินนมแม่หลายก็สิเฮ็ดให้แม่จ่อยนะครับแม่จ่อยก็เป็นสัตว์ซ่านะพี่น้องแม่บ่สมบูรณ์นะครับ ก็สิโทรมนะครับแม่แต่ว่าอันนี้แยกนะครับ เวลากินก็สิได้กินพร้อมงัวใหญ่นะพี่น้องตัวน้อยก็สิกัดไปเล็มไปเคี้ยวไปเล่นไปนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ได้เดือน2เดือนก็สิเริ่มกินเป็นนะพี่น้องกินเป็นก็สิ กินอาหารกินหญ้าเป็นนะครับพี่น้องได้กินอิ่มก็สิบ่ได้กิน นมแม่หลายนะครับพี่น้อง อิ่มแล้วก็สิบ่ได้กินนมแม่หลายนะครับ นะครับพี่น้อง สะออนนะครับ จะพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ผมพามาเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับคอกนี้ก็มีหลายตัวนะครับใส่ ยานมนะครับ แดงเข้มๆนะครับพี่น้องหนาลึกนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ทรงเขาทรงหน้าตาเหลี่ยม โตนะครับดีสุโต หนาลึกดีนะครับ สะออนนะพี่น้องสีโอ้สีงามนะครับ ผิวเหลี่ยม ป่ะนะครับนี่เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องพูนนะครับขอดไม้กันหลายนะครับนอนกองกันอยู่หุ่นนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิ ไปจังใดก็เข้าไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะพี่น้องได้มาแล้วเอา พาเข้าไปเบิ่งแม่ตัวงามๆนะครับ นี่นะพี่น้อง แม่งัวตัวงามๆนะครับ หนาๆลึกๆนะครับพี่น้องกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ ถ่ายเธอดีนะพี่น้อง นี่อีกโตนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดเลยนะพี่น้อง แดงแจ่ม แดงจนแสบตานะครับ ใส่แมงว่านะพี่น้อง นี่นะพี่น้องท้ายเบิ่งท้ายเบิ่งหางนะครับ มดลูก หนาลึกนะพี่น้อง นอน กินแล้วก็นอนนะพี่น้องบ่อ้วนสิไปใดนะครับ อ้วนแน่นอนนะครับ นะพี่น้อง นะโอ้สะอ่อนนะพี่น้อง ไหนเบิ่งคอกตรงข้ามนะพี่น้องนอนกองกันอยู่นี่งัวน้อยนะครับ ใส่ยานมนะพี่น้อง มีหลายตัวนะครับเนี่ย โอ้นะครับพี่น้องนอนอยู่ฝั่งนี้กับเมียนนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวอำลาพาจากกันไปก่อนนะพี่น้องมีโอกาสมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ